กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เจอกับผมนะครับ กับนัทท็อปนะครับ กับช่อง Top Story Fishing นะครับ วันนี้พามาลุย ลุยตั้งแต่ทางเข้ามาเลยครับ ลุยร้อยไร่นะครับ แถวคลองโคนนะ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นบ่อพวกเลี้ยงหอยเลี้ยงปูร้อยไร่นะครับ แต่ร้อยไร่นี่เราต้องหาตัวนิดนึง เนี่ยครับ บ่อยาวสุดเลยนะ สุดนู่นเลย เป็นล็อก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 นะครับ เราก็ไปลุยไปลุยกันหาปลาวัง ก็จะเป็นพวกปลาสาก กุเลากระพง ประมาณนี้นะครับปลาวังตีด้วยเหยื่อปลอมนะครับ วันนี้ วันนี้เป็นทริปลุยเหยื่อปลอม จะเป็นยังไงครับพาไปลุยกันครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังเดินไม่ถึงหมายนะต้องเข้าไปสุดประตูน้ำอีกบานนึงครับเดี๋ยวไปลุยกันครับผมไปครับคุณผู้ชมครับ เราก็เดินมาถึงท้ายบ่อแล้วนะนี่ก็ตีเหยื่อตัวนี้นะครับ ปักนะครับเจ็ดเซนน้ำตื้นนะครับ ใช่ สไตล์กูเราอยู่แล้วมันต้องริวกิ กูเรามันชอบริวกิอ่ะโดนครับคุณผู้ชม กูเรานะครับได้ได้โอ้ยเดินเข้ามาหอบเลยร้อนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โดนกูเราแล้วครับ ใส่นี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับนี่ครับตีแล้วก็เคาะเลยนะครับน้ำตื้นนะครับ น้ำไม่ลึกนะก็ตีแล้วก็เจกๆเอาน้ำไม่ถึงเมตรเลยนะครับเป็นลานดินนะครับตรงที่บริเวณที่ผมตีนะครับผมก็จะเจกๆเอา อากาศปิดด้วยนะครับวันนี้ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับลมไม่พัดเลย แต่ก็พอเล่นได้ครับ ไปครับ ผมจะเคาะเร็วหน่อยนะครับกุเลานี่ กินเหยื่อแอคค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าชาร์จชาร์จเลยนะ หรือไม่ถ้าชาร์จไม่ชาร์จเขาก็จะตามมานะครับ เราก็เร็วได้นะครับเช็คตัวได้ ลองไปเรื่อยๆก่อนครับ เพราะเรายังไม่รู้นะครับว่าบ่อเป็นร้อยไร่นะเรายังไม่รู้ว่าปลาอยู่จุดไหนนะครับ ตีศาสตร์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ปลากระบอกขึ้นข้างหน้าเต็มเลยนะ นี่จะลอง test นี่ครับ ลอง test เป็น micro jig เจ็ดกรัม ไปครับ ฝูงปลากระบอกขึ้นเยอะนะครับ พวกปลาล่าเหยื่อน่าจะมาเล่นเล่นน้ำนะครับทางนี้บริเวณนี้นะ เราก็เฝ้าทีๆนะ ตีทีๆเลยครับ เน้นๆนะ อากาศปิดนะครับร้อนมากนะครับตอนนี้ หอบเลยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นผิวน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ ลองผิวน้ำดูบ้างนะครับแดดยังไม่ออกนะ เห็นกุเลาขึ้น กัดลูกปลาเยอะนะครับ แต่ไม่ค่อยเอานะ เดี๋ยวลองเรียกๆด้วยผิวน้ำก่อนครับ สักพักเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ตอนนี้ก็ ตก ผิวน้ำไปก่อน เรียกเรียกรวมๆก่อนครับ อือหือ ขึ้นนะครับ ผิวน้ำผมจะใช้เป็นป๊อปฟีดนะครับเจ็ดเซนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ จะโดนหรือเปล่า ไปครับ ขอปักเจ็ดเซนนะ โอ้ยโดนครับคุณผู้ชมครับ โดนครับ เข้าตะลิงไปเลยครับ อือหือ ของฝั่งมาโดนเลยนะครับ นี่แหละครับปลาวังครับ มีให้ลุ้นตลอดนะ หลากหลายไซส์ครับ อ๋อ กระพงครับผม โอ้โหใส่ โลกว่าๆนะครับ
ไมโคร
นี่ครับคุณผู้ชมครับ โลกว่าๆครับ
เด็กอะไร ถามไม่ตอบ โอ้ยสวยๆด้วย
นี่ครับ กินผักเจ็ดเซนนะครับ ตีปลายางก็ไม่กิน
เต้นได้ผมกะไอตัวนี้สองตัวเลย
อืม แปลกใช่ไหมปลา เคาะปลายางก็ไม่เอา เคาะปลักใหญ่ก็ไม่เอา เหมือนระแวงอ่ะ
แหมกะเจอหรือ
ใส่นี้ไม่น่ามีตัวเดียวนะ ใส่นี้น่าจะรวมฝูงอยู่แล้ว โอ้แต่วังเดินลำบากมาก ลกจริง ดิบจริง จะเป็นลมเอา โดนไอ้สากตบก็ไม่อยู่สองทีฝั่งนู้น ไอ้สากไซส์ดีนะ
มาดิอยากเจอเนี่ย
สี่ห้าโลเหมือนกันนะไอ้สากอะ เสียดาย นั่นไงขึ้นนะ น่าจะกุเลา
ตัวตัวลอยเลย
เหมือนปลามันไม่อยู่ลงลมพัดนะ เนี่ยมันมาโดนโดนแนวที่ไม่แท่งที่มันอัพอัพลมอ่ะมัน
เออโดนผมก็โดนในที่ขับ
เออเป็นแปลกนะปกติอะลมมันพัดอย่างงี้มันน่าจะกินไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน วังนี้มันแปลกๆอ่ะ พอตรงไหนอับลมเหมือนมันมีตัว
โดนไอ้ลงมาว่ากะจะรวย
<laughs> ยากเหมือนเหมือนเหมือนมันไม่รวมฝูงว่ะพี่
แตก
เออ แตกฝูง มันมีหลายไซส์อะนะ มันก็ไซส์ใครไซส์มันอะ ออกแนวค้นหาอย่างเดียวตอนนี้ เราต้องค้นหาให้เจอ โดนครับคุณผู้ชมครับ โดนอีกแล้วครับ บักตัวเดิมนะครับเจ็ดเซน ตัวนี้น่าจะมีไซส์นะครับ โอ้ย โดน เขาสายตวงพี่ โอ้ย มีไซส์อ่ะ มีไซส์แน่นอนตัวเนี้ย โอ้โห อะไรเอ่ย โอ้ยกระพง โอ้ยสองบวก สองโอ้โห โอ้โห โอ้โหไปแล้วครับ โอ้โหใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ มีไซส์แน่นอนครับ โอ้ยไซส์ มีไซส์ครับ ไม่มีสวิงนะครับ ได้ได้พี่ มีไซส์ครับ ต้องเล่นให้เขาเหนื่อยนะครับ ไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้นะครับ จังหวะเทคนี่เมื่อกี้น่ากลัวนะครับ อ๋อ ขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ สองกว่าสามครับกับสาม กินปักเจ็ดเซนนะครับ ใสดีเลยนะครับโตนะครับผม นี่ครับปลาวังนะครับ ต้องตามหาครับผม ร้อยไร่นี่ผมไปข้ามฝั่งสองฝั่งเลยนะครับ ไล่หาว่าอยู่หลุมไหนนะครับ เจอหลุมแล้วก็ เคาะไปเรื่อยๆครับเก็บไปก่อน ตอนนี้ก็ เก็บขึ้นมา สองหางแล้วแล้วก็มีน้าเอ็มนะครับได้ไปสองเหมือนกัน แต่ตัวนี้ตอนนี้ได้ใหญ่สุดคือตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเก็บปลาก่อน ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะกินบนลานนะครับตอนนี้ ลานบริเวณนี้จะเป็นลานตื้นนะครับ ตรงร่องข้างนี้ก็คือจะลึกกว่า แล้วก็ไปเคาะ เคาะไปเรื่อยๆครับสายวังไม่ต้องรีบครับ หาตัวค่อนข้างยากนะครับเป็นมันเป็นบ่อใหญ่นะครับบ่อเป็นร้อยไร่ครับ ถ้าเราเจอเราก็ มีโอกาสครับ เจอหลุมแล้วก็มีโอกาสได้นะครับ แต่ถ้าเดินไม่เจอหลุมเหมือนเมื่อเช้าที่ผมตีก็เหงาเลยครับ ไม่เอาเลยเหมือนกันนะ นี่เดินมาครึ่งวันแล้วนะครับ มาโดนฝั่งนี้นะครับ เมื่อเช้าเดินไม่ไหวเลยหายใจไม่ออกนะลมไม่พัดนะ ตีปลายางก็ไม่กินนะครับวันนี้ ตีปลายางอยู่พักหนึ่งไม่เอาเลย อุ้ย โอ้ยนี่ครับคุณผู้ชม เห็นตัวเลยนะครับเมื่อกี้นี้ เห็นตัวเลยนะ กระพงครับไซส์ประมาณโลกว่าๆนะเมื่อกี้เห็นตัวขึ้นเลยครับ แสดงว่ามีหลุมแน่นอนครับตรงนี้ ตื้อต่อไปครับ มีแน่ แต่จะกัดเราเปล่าไม่รู้นะครับ เจอหลุมแล้วครับตื้อเข้าไป กุเลาก็เยอะนะครับเมื่อเช้านะเอ็มได้กุเลามาสี่ห้าตัวเหมือนกัน แต่ผมโดนไปตัวเดียวนะ โอ้ยหลุด
ไม่มีทุน
ดูนะครับประธานเอ็มเรา ไปลุยป่าอะไรมาเนี่ย <laughs> นี่ครับวิธีใส่วังนี่ครับคุณผู้ชม โอ้ไปลุยกันมานะครับ
หิว
ไม่ไหว ทั้งรกทั้งร้อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางกลับแล้วครับคุณผู้ชมไม่ไหว ฮีทเลยนะครับร้อนมากนะครับช่วงนี้ตกปลาวังนี่ ไม่ไหวจริงๆ ก็ผลงานก็อย่างที่เห็นเลยครับก็ได้มาพอสมควรนะครับกับการลุยวัง ก็ธรรมชาติมอบให้นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอตัวก่อนไม่ไหว ร้อนเลยนะครับ โอเคไปก่อนครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม